สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9หยินนะคะ วันนี้ดีใจมากๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับ patch ใหม่นะคะนั่นก็คือ patch ลมพริ้วเพลงกระบี่นะคะเรียกได้ว่าเป็น patch ที่จะ อัปเดตเข้ามาในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าตอนนี้ทีมงานอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test นะคะก็มีการอัปเดตมากมายนะคะใน patch นี้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้ทีมงานก็จะพามาดู สิ่งที่อัปเดตแบบเด่นๆเลยแล้วกันนะคะที่แบบเรียกได้ว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะกำลังรอคอยอยู่นะคะนั่นก็คือ map ใหม่นะคะเป็น นี่เข้ามาตรงนี้ เมืองรัตติกาลนะคะนี่จะมีแบบเป็นบทละครเดี๋ยว interface มันติดมือมาแล้ว นี่ก็จะมีบทละครนะคะจะมีเรียกได้ว่าเป็น ทีมงานว่ามันจะคล้ายๆกับตระกูลใหญ่นะคะก็คือจะแยกออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอกเทศนะคะ จะมีวิธีการเล่นด้วยเมืองรัตติกาลโอ้โหน่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วกันเนาะ ว่าเมืองรัตติกาลเนี่ยมีอะไรบ้างแน่นอนว่ามันก็จะมี quest เนื้อเรื่องใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะรวมไปถึงระบบต่างๆนะคะภายในเกมนะคะ และที่สำคัญนะพาไปดูอันนี้ก่อนได้ไหมอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะแฟชั่นใหม่ <laughs> พาไปดูแฟชั่นใหม่นะคะสีชมพูสดใส หุยอะ อันนี้ก็เป็นรีวิวเพศตรงข้ามนะ กลับเป็นตัวเอง น่ารัก ชุดนี้ก็น่ารักอันนี้เหมือนชุดไอ้นี่เลยคล้ายๆกับชุดฮันบกเลยเนาะ ชุดของเกาหลีอะเนาะ แต่ก็มีความเป็นจีนอยู่นะ <laughs> ชุดผู้ชายชิ อู้ชมพูสดใส ชุดน่ารักจังเลยอะ โอ้ย นี่น่าจะเป็นชุดเก่าแล้วเนาะอาวุธก็มีมานะอาวุธ กระบี่เฮ้ยกระบี่นี่สวยอ่ะอันนี้เดี๋ยวทีมงานจะยังไม่รีวิวพวกเอฟเฟกต์ของตัวแฟชั่นนะคะแต่ว่าจะเป็นการรีวิวแฟชั่นให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะว่าแบบ มีอะไรมาใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นตื่นเต้นดูดิ <laughs> สวยอ่ะ อันนี้เป็นกระบี่เดียวนะคะอันนี้เป็นกระบี่คู่ อุ้ย อันนี้สวยจังเลย อันนี้อันเก่าปะกระบี่คู่สิบทิศชื่อมันคุ้นๆ <laughs> มันก็มีอันนี้สวยอะวิหกขาว ดาบเดี่ยวนะคะดาบเดี่ยว ทำไมรู้สึกว่า อันนี้อันใหม่ไปเนี่ย ปัญหาตอนนี้คือแยกไม่ออกนะคะว่าอันไหนอันเก่าอันไหนอันใหม่ <laughs> เพราะว่าพอแบบเป็นอัปเดต patch อะคือแฟชั่นมันก็จะถูกปนกันอยู่ ในสมุดนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้มันถ้าเก็บดาบมันคุ้นๆแต่อันนี้มันในนี่แน่นอนนะคะอันนี้อันเก่าแน่นอนเนาะ ดาบคู่ เมฆม่วงไม่ใช่ แฟชั่นสวยอะแฟชั่นชุดอะกระบองสั้น ไปอันนี้อันเก่านี่ใช่ไหม อันเก่า แต่แน่นอนว่าอันนี้เป็นการที่พาเข้ามาดูณตอนนี้เฉยๆนะคะเมื่อมีการอัปเดตจริงนะคะก็อาจจะมีรายละเอียดบางส่วนนะคะที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะคะไม่ใช่ว่าแบบอู้จะอัปแบบนี้เป๊ะๆเลยเหรอไม่ใช่นะคะไม่ใช่ อันนี้ทีมงานแค่พามาดูคร่าวๆเฉยๆนะคะว่าณตอนนี้เซิร์ฟ test ของเรานะคะมีอะไรเข้ามาแล้วบ้างนะคะกริดอันนี้สวยจังเลย อันนี้เป็นหนามคู่นะคะว้ายหนามคู่นี้ก็สวยกระบองจินกังนะคะแต่ว่าเป็นหนามคู่นะคะ ธนูไม่มีเนาะธนูอันนี้มันน่าจะมีอยู่แล้วนะคะในเกม โอ้ยชุดสีชมพู โอ้ยชุดนี้สวยมากเลยอะ happy อะ อันนี้อะไรอะโหหน้ากากอันนี้อลังการมากเลยเหนือปัตตภีโอ้โหเสื้อกากสุดยอดมากอะ ดูดิ ยังกับ The Mask บางคนไม่รู้จักอีก The Mask คืออะไรนะ <laughs> มีแฟชั่นส่วนมือด้วยเหรอ นี่เป็นส่วนเอวนะคะ ปลาตะเพียน ส่วนหลังอะโอ้ย <laughs> ปลาทอง เดี๋ยวนะถอดก่อนนะถอดยังไงให้มันเห็นชัดๆวะ ไอเนี่ยคืออะไรคือดาบ เฮ้ยปลาทอง ลังหวานหวานเอ้ยวังหวานหวานชื่อแฟชั่น อันนี้น่าจะมีอยู่ <laughs> น่ารักจัง อันนี้เป็นผ้าคลุมนะคะโอ้โหสีจัดจ้านมาก งั้นแปลว่าพวก มันจะมีพวกไอ้นี่มาไหมอ่ะ สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ กวาง สัตว์เลี้ยงอ่ะ องค์ชายไป น่าจะเป็นตัวเก่านะ โอเคเอาเป็นว่าแฟชั่นก็จะประมาณนี้นะคะโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> สีชมพูสดใสนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เมืองรัตติกาลกันนะคะ ทีนี้นะคะต้องบอกกันก่อนว่าก่อนหน้านี้ทีมงานได้ทำการเปิดในส่วนของ ทำไมมันชอบติดเมาส์ออกมา <laughs> ในส่วนของบทละครไปแล้วนะคะแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะต้องรอการแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นทีมงานก็เลยอาจจะต้องขอข้ามในส่วนของเนื้อเรื่องไปแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเนื้อเรื่องนะคะเข้มข้นมากๆเรียกได้ว่าสำหรับใครนะคะที่เป็นสาย quest สายเสพเนื้อเรื่องนะคะรับรองว่าจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะเส้นทางออกศึกรัตติกาลนะคะโอ้ยและทีนี้นะคะจากการที่ทีมงานได้ทำการข้ามนะคะในส่วนของ cutscene มาเพื่อรอการแก้ไขเนี่ยก็จะได้รับ เป็น quest นะคะเมืองรัตติกาลหนังสือนกพิราบเห็นไหมคะก็จะมีตัวนี้มานะคะเป็นจดหมาย เนี่ย หลินเทียนหนาน <laughs> หาโอกาสเข้าสู่ <laughs> เยี่ยน เพื่อหารือ เรื่องนี้ คนของ ทางการจะ <laughs> ในยุทธจักร <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวรอการแก้ไขนะ อยู่ๆก็เหมือนคนอ่านภาษาไทยไม่ออกซะงั้นนะ <laughs> ตลกอ่ะ อุ้ยดีใจอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเยี่ยนจริงกันนะคะเพื่อว่าอ๋อเมื่อกี้มันน่าจะบอกว่าให้ไปเยี่ยนอะไรสักอย่างใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเยี่ยนจริงกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่บอกว่าเฮ้ยนี่มันแบบว่าเฮ้ยตัวหนังสือมันบั๊กเต็มไปหมดเลยต้องบอกแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าเซิร์ฟ test ของเรานะคะเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะคะสดๆร้อนๆก็คือยังไม่ได้มีการส่งแก้ไขใดๆนะทีมงานก็ขออนุญาตเข้ามาก่อนนะคะเพราะว่าอยากจะมานำเสนอให้ผู้เล่นทุกคนได้ดูจริงๆนะคะสำหรับพวกบั๊กต่างๆอะไรเนี่ยก็มีทีมงานนะคะอีกแผนกนึงเขาคอยรวบรวมประสานงานแล้วก็ส่งให้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ก่อนจะอัปเดตให้ผู้เล่นเล่นก็คิดว่าน่าจะแก้ไขเสร็จแล้วเสร็จนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าอยากเข้ามาอวดนะ <laughs> อยากเข้ามาอวดเฉยๆนะคะก็เลยแบบว่าหุยรีบพาเข้ามาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างจะรีบร้อนพอสมควรนะคะอยากเห็นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปหาจวนอ่องเยี่ยนกันนะคะ42331 มันจะเป็น quest เล็กๆน้อยๆนะคะ คือมีพิกัดบอกอย่างชัดเจนนะคะ ทีมงานว่ามันน่าจะเป็นพิกัดที่แบบว่าจะพาเราไปเมืองรัตติกาลนะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวทีมงานเนี่ยก็จะรีบทำให้เสร็จนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปดูเมืองรัตติกาลกัน โอ้ยตื่นเต้น เฮ้ย อันนี้คือทีมงานอ่ะได้มาที่มาโยกรูปปั้นนะคะ มันก็จะมีแบบรูปปั้นที่ทำให้เราโยกได้ แล้วก็ถูก cutscene พามาที่นี่โอ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ ห้องแห่งความลับนะคะ เอาว่ะ ตรวจสอบศพของเยียนหยงนะคะ โอเค งั้นแปลว่าเราจะมี quest ต่อนะคะ อุ๊ย แปลว่าเยี่ยนจริงก็คือเป็นเมืองที่ตอนนี้กุมความลับอะไรสักอย่างของรัตติกาลอยู่นะ อุ๊ย ฟังดูแล้วเหมือน DC ไงก็ <laughs> โอ๊ย ตื่นเต้นจังเลย โอ๊ย ดู quest ดิ quest มันมีให้เราปลอมตัวด้วยนะคะ คือทีมงานอ่ะปลอมเป็นผู้ชาย คือตอนนี้เนื้อเรื่องของ quest อะมันประมาณว่าเราอ่ะจะพยายามหนีออกจากเมืองเยี่ยนจริง แล้วทีนี้ก็ดูดิ ปลอมเป็นแบบพ่อค้าในตลาดเพื่อทำการแบบหนีออกจากเยี่ยนจริงวะ เอาว่ะ มีความเนียนวะ คือจากผู้หญิงแปลงเป็นผู้ชายนะ แล้วก็ถือตะกร้าผักกันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักกาดหอมปะ เหมือนใบเตยเลย <laughs> เหมือนใบเตยที่ชอบมัดไว้หลังแท็กซี่นะคะ อันนี้คือเราพยายามจะหนีออกจากเมืองเยี่ยนจริงนะคะ ความจริงคือพูดตรงๆ อันนี้คือแบเบอร์เลยนะว่าทีมงานไม่ได้อ่านเลย <laughs> เพราะว่าอยากจะรีบๆส่ง quest แล้วก็อยากรีบไปเมืองรัตติกาลนะคะ แต่ว่าสำหรับตัว quest เนี่ยเดี๋ยวยังไงทีมงานก็จะทำเป็นคลิปแยกอีกทีนึงแน่นอนนะคะ ว่าจะมีการอ่านพวกเนื้อเรื่องพวกอะไรอย่างนี้ให้ฟังนะคะ ก็แต่ว่าอันนี้คืออยากแบบ เฮ้ยอยากไปแล้วว่า แต่ก็อยากแบบจะได้ทำ quest ไปด้วยไงดูว่า quest เข้าเมืองมัน bug ไหมนะคะ น่ารักอะ <laughs> แล้วอยากรู้ว่าตัวละครผู้ชายมันจะแปลงร่างแบบเป็นผู้หญิงขายผักไหมอะ เพราะว่าอันนี้คือเราเป็นตัวละครผู้หญิงใช่ป่ะ เราก็แบบแปลงเป็นผู้ชายขายผักเนี่ย <laughs> น่ารักจัง <laughs> กินเหล้าพร้อมล่มว่ะ อันนี้ยังอยู่ใน cutscene ของ quest นะคะพามาดูเฉยๆ พามาดูบรรยากาศ เอาวะ ดูแบบไม่สะดุดตา แต่งตัวยังไงให้ไม่สะดุดตานะ อ๋อ อันนี้บรรลุแล้วนะคะ เราก็เรามาต่อบทที่2นี่ไง เอ้า บทที่2อ๋อ อันนี้มันเป็น quest นี่ quest บทละครของเขาอะโธ่ ตอนนี้ทีมงานอยู่ที่เมืองลั่วหยางนะคะ แล้วก็อยู่ในพิกัดของคนถ่อเรือนะคะ ซึ่งเป็นเนี่ย คนถ่อเรือของเมืองรัตติกาลนะคะ ข้าจะไปเมืองรัตติกาลไปดิ ไปได้เลยเหรอเอาไปเลยเหรอ <laughs> แล้วเราไปทำ quest อะไรอยู่ตั้งนานวะ อันนั้นเป็น quest บทละครนะคะ เป็นบทละครของรัตติกาล ก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถเสพ quest ของรัตติกาลได้เลยนะคะ แบบโดยที่ จะมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะคะ เรื่องป้ายโลกอะไรพวกนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเมืองของรัตติกาลนะคะ ช่วงบ่ายนะ ถึงแม้จะเป็นช่วงบ่าย แต่บอกเลยว่า เดี๋ยวเราปิด นะจะได้เห็นชัดๆอุ้ยแต่ว่าถึงแม้จะเป็นช่วงบ่ายนะ แต่ว่าอุ้ยวิวทิวทัศน์สวยงามมากนะ อุ้ยอะ ก็คือตามชื่อเมืองนะคะ รัตติกาลแปลว่าตอนกลางคืนนะคะ ใช่ไหมก็ไม่รู้นะคะ น่าจะแปลว่าประมาณนั้นแหละ อุ้ยสวยจังเลยอะสำหรับใครนะคะที่แบบชอบถ่ายรูปนะคะ เราแต่งตัวเข้าธีมด้วยว่ะ เอาว่ะ แฟชั่นจากโปรโมชั่นที่ผ่านมานะเรียกได้ว่าเข้าธีมเลยทีเดียวเชียว อุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูให้ทั่วๆกันนะคะว่าแบบ อะไรยังไงนะ อุ้ยเมืองสวยมากเลย คือเข้าใจใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบบตอนกลางคืน คือแน่นอนว่าทุก map อะเกือบทุก map มันมีตอนกลางคืนอยู่แล้วถูกไหม แต่ว่ามันไม่ได้ตอนกลางคืนที่สวยแบบนี้อะ <laughs> อันนี้มันเป็นตอนกลางคืนที่สวยมากเลยดูดิ อุ้ยสวยจังเลยอะเดี๋ยวเราเปิด interface ซะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบดูพวกชื่อ NPC พวกอะไรด้วยเนาะ อุ้ยแต่ว่าใน map ไม่สามารถใช้แผนที่ได้นะ กด M ไม่ได้ดูสิ ขณะสถานที่เกิดเหตุไม่สามารถใช้แผนที่ได้ <laughs> แล้วเราจะเดินไปที่ไหนกันล่ะทีนี้ฮึ แต่ว่าในนี้ก็มี NPC เต็มไปหมดเลยนะคะ ยามลาดตระเวนเมืองรัตติกาล แล้วเราก็คือแบบเดินดุ่มๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ NPC มันกดอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันแบบ กดคุยก็ไม่ได้เนี่ยดูดิ เฮ้ย กดคุยได้แล้ว อ๋อ ก็กดคุยได้บางตัวนี่ ชาวบ้านที่ตลาดนะ กระหายไม่ดื่มน้ำพุขโมยร้อนไม่พักที่ร่มไม้ชั่วอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นการอ่านเว้นวรรคที่แย่มากนะคะ สินค้าดีๆเพิ่งเข้ามาเลยนะ ชาวบ้านที่ตลาด ไม่ใช่อะไร คือตอนนี้พอเราดูแผนที่ไม่ได้อะเราไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปทางไหนนะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าทางไหนมันมีอะไรอะ เล่นว่าว <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้เหมือนว่าวที่เราเพิ่งแจกไปเลย ใครยังไม่ได้ไปรับโค้ดไหมคะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ อุ้ยโคตรสวย สวยมาก คือปกติเราจะรู้สึกว่า แบบแมปกลางวันมันจะสวยใช่ไหมคะ แต่วันนี้นี่มันเป็นแมปกลางคืนที่สวยมาก ดูดิ มันมีความแบบมีความเป็นพระจันทร์อ่ะ โอ้เราแต่งตัวคุมธีมด้วยประเด็น <laughs> happy นะคะ โอเคค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ map รัตติกาลนะคะ ก็เป็น map ใหม่ที่ถูกเปิดเข้ามาใน patch หน้าของเราอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ใน patch ใน map นี้นะคะ ก็คือจะมีกิจกรรมให้เราได้ร่วมทำมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น quest นะคะ เส้นทางออกศึกรัตติกาลนะคะ ก็คือทีมงานเนี่ย ได้ทำบทที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือได้ลองทำเมื่อตะกี้นี้ที่มันมี cutscene มีอะไรเยอะๆนั่นนะคะเป็น quest นะคะ แล้วก็ จะมีบทที่2ไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าเดี๋ยวยังไงไอ้ quest พวกนี้ทีมงานก็จะมีเป็นคลิปแยกอีกทีนึงนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าเน้นทำเวลานะคะ แต่ว่าก็อยากจะเสพเนื้อเรื่องด้วยก็สามารถเข้ามาเสพได้ที่channel ของเราได้นะคะ ก็จะเดี๋ยวทีมงานก็จะเป็นคนอ่านให้ฟังเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สำนักทมิฬทั้ง8นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะถูกอัปเดตเข้ามาใน patch ใหม่พร้อมกับเมืองรัตติกาลนะคะ ตำหนักเบญจธาตุนะคะ แต่พวกรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็จะมี อัพเข้าเว็บไซต์อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยสองงามรัตติกาลนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เชิงตีบอสเนาะท่องราตรีลำพังเอาว่ะ น่าสนใจไม่น้อยนะคะ ในนั้นก็จะมีของขวัญถ่ายเทวรยุทธ์อุ้ยมี item มากมายเลย อันอย่างอันนี้ดูดิ drop ฉบับเก่าด้วย โอ้ย ร้านค้านะคะ ไม่มีแฟน <laughs> ฮันแน่ มองขึ้นนะเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเหมาะกับการแลกหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ทีมงานตามหา <laughs> มองหาแฟชั่นก่อนเลยนะคะ เราเชื่อว่า เกมนี้นะคะ ต้องมีคนรักสวยรักงามอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ อันนี้จะเป็นตลาดวิญญาณนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นของรัตติกาลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำ quest ทำอะไรให้เสร็จก่อนเนาะถึงจะทำการเปิดได้ อันนี้ก็จะเป็น map ใหม่คร่าวๆนะคะ ที่ทีมงานพามาวิ่งเล่นนะคะ ก็คือกด M ไม่ได้ <laughs> กด M ไม่ได้นะ ก็คือเดี๋ยวยังไงคืออย่างที่บอกไปอะค่ะว่าทีมงานเนี่ยพออัปเดตเข้ามานะคะ ก็ไม่สน4สน8แล้วก็เข้าเกมมาเลยนะคะ คือ อยากเห็นมากนะคะ ว่า map ใหม่ของเราเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยคืออยากเห็นแฟชั่นที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ แฟชั่นนะคะสำหรับใครที่แบบมองเล็งชิ้นไหนไว้อยู่ก็สามารถ จับจองไว้ก่อนได้นะคะ เก็บเงินล่วงหน้า เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราจะมีการ ส่งพวกถ้าเกิดว่ามีบั๊กก็คือจะต้องส่งแก้ก่อนนะคะแล้วก็แน่นอนว่าวันไหนที่ patch อัพนะคะก็คือจะเป็นการแก้บั๊กแล้วเสร็จเนาะแล้วก็ในส่วนที่ทีมงานนำเสนอไปวันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการอัปเดตจริงๆด้วยนะคะวันนี้ทีมงานก็พาเข้ามา ชมวิวทิวทัศน์คร่าวๆแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะคะถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครนะคะที่อยากดูฟังก์ชันไหนเป็นพิเศษก็สามารถบอกทีมงานได้นะคะเดี๋ยว ถ้าข้อมูลเสร็จเมื่อไหร่ทีมงานก็จะรีบอัปเดตให้ทราบทั่วๆกันเลยทีเดียวเชียว โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย